And so I wake
Adjectives คำคุณศัพท์ วันนี้เรามาเรียนเรื่อง adjectives คำคุณศัพท์ อ่านคำสั่งก่อนนะคะ Can you identify the adjective in the paragraph below? Identify ก็คือแยกแยะนะคะ คุณสามารถที่จะแยกแยะคำคุณศัพท์ในย่อหน้าข้างล่างได้ไหม Circle all the adjectives you can find ฮะ Circle คือการวงกลมนะคะ ให้วงกลมคำคุณศัพท์ที่เราได้พบในเนื้อเรื่องทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น example the big blue spaceship zoomed into the sky นะคะ big blue ก็คืออะไรคะ ยานอวกาศ ขนาดใหญ่ สีฟ้าใช่ไหมคะอ่าถูก ถูกทำไมคะ ถูกยิงขึ้นไปบนท้องฟ้านะคะ The flames were hot นะ เปลวไฟนะ ร้อน and bright นะ ทั้งร้อนและก็สว่างจ้าเลยนะคะ and everyone was happy และทุกๆคนที่เห็นนะคะ ก็เป็นยังไงคะ มีความสุขนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างของการเลือกนะคะ หาคำคุณศัพท์ที่อยู่ในประโยคออกมานะคะ ด้วยการวงกลมนะคะสำหรับเรื่องนี้ก็ลองทดสอบนะคะ การค้นหาคำคุณศัพท์นะคำคุณศัพท์ก็คือคำที่ไว้มาขยายคำนามเพื่อบอกว่าคำนามนั้นๆ มีลักษณะอย่างไรนะคะเรามาลองลองใช้พื้นความรู้เดิมนะคะว่าในเนื้อเรื่องนี้มีคำที่ทำหน้าที่ adjective ตัวไหนบ้างนะคะ For dinner, my mom is cooking pizza. I am watching her while she makes it. Her small hands pick up the big bag of flour and she tips it into the red bowl. She mixes in some warm water, a pinch of white salt, and a packet of yeast. I watch as she mixes the sticky dough together and then kneads it on the clean tabletop. Next, she shapes the dough into a big circle and spreads on the fresh red tomato sauce. I ask if I can help and she lets me sprinkle on the dried herbs from the tiny jars. This job is fun. Finally, we add some gooey mozzarella and my mom slides the pizza into the hot oven. I can't wait to eat it. ทดลองนะคะทำแบบฝึกหัดนี้เลือก adjective ให้เรียบร้อยก่อนนะคะสำหรับคลิปหน้าจะมาเฉลยและอธิบายความหมายของแบบฝึกหัดนี้นะคะ เฉลย Adjectives. Can you identify the adjectives in the paragraph below? Circle all the adjectives you can find. นะคะก็คือให้เราแยกแยะนะคะแยกแยะคำคุณศัพท์ในย่อหน้าข้างล่างนี้นะคะโดยการวงกลมนะคะคำคุณศัพท์นั้นๆที่เราสามารถค้นหาเจอนะคะ มาดูเนื้อเรื่องกันเลยนะคะ For dinner, my mom is cooking pizza. ช่วงเวลามื้อเย็นนะคะคุณแม่ของฉันกำลังกำลังทำพิซซ่านะคะคำว่า my นะคะถือเป็น adjective ที่มาขยายแม่นะคะว่าเป็นแม่ของใครแม่ของฉันนะคะ I am watching her. I am watching her. ฉันกำลังชมกำลังดูดูใครดูคุณแม่นะคะ While she makes it ในขณะที่คุณแม่ทำพิซซ่านะคะ Her small hands pick up the big bag of flour. Her เออถือเป็น adjective นะคะ small เล็กนะคะมาทั้งสองคำนี้มาขยายคำว่า hands ที่แปลว่ามือนะคะว่ามือเล็กๆของแม่นี้นะคะ pick up นะคะ pick up คือหยิบ หยิบอะไร the big bag นะคะก็คือห่อใหญ่ๆ อะไรเอ่ย a big bag of flour ก็คือแป้งนะ หยิบแป้งห่อใหญ่มานะคะ And she tips it นะ แล้วเธอก็เทนะคะ into the red bowl นะ แล้วเธอก็เทแป้งเนี้ยลงไปในในอ่างนะ ในชามอ่างสีแดงนะคะ red มาขยาย bowl นะคะว่าเป็นอ่างหรือเป็นชามที่มีสีแดงนะคะ สีก็ถือเป็นคำคุณศัพท์ด้วยนะคะ She mixes in some warm water นะคะอ่ามี some มี warm ที่มาขยาย water ที่แปลว่าน้ำนะคะะเธอผสมน้ำอุ่นนะคะ ลงไปในแป้งนี้เล็กน้อย ตามด้วย a pinch of white salt นะคะ pinch คือหยิบมือนะคะอะไรหยิบมือหนึ่งคะก็คือเกลือสีขาวนะคะ and a packet of yeast packet แปลว่าห่อ และใส่ยีสต์ไปหนึ่งห่อ I watch as she mixes the sticky dough together. ดูในตอนที่แม่นะคะผสม sticky sticky ก็คือสิ่งที่เหนียวนะเหนียวนะอะไรที่เหนียวครับแป้งที่เหนียวนั้นนะเข้าด้วยกัน sticky dough together and then kneads it on the clean table top นวดมันใช่ไหมคะนี่คือนวดนะนวดแป้งขนมปังนี้นะคะบนอะไรบนโต๊ะที่ สะอาดนะคะ clean ขยาย table นะว่าเป็นโต๊ะโต๊ะที่ clean ก็คือสะอาดนั่นเองนะคะ บนโต๊ะที่สะอาด Next ถัดไปต่อจากนั้น she shapes the dough เธอทำให้เป็นรูปร่างทำอะไรให้เป็นรูปร่างคะทำแป้งขนมปังนี้ into a big circle and spreads on the fresh red tomato sauce นะคะอ่า circle คือวงกลม วงกลมที่มีลักษณะที่ใหญ่ big ขยาย circle นะคะ ปั้นให้เป็นรูปกลมๆนะคะ แล้วก็ขยายแผ่มันออกไปนะคะ spreads on the fresh red tomato sauce นะคะก็คืออทานะทา ทาอะไร ทา ซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสมะเขือเทศสีแดงนะคะ ลงไปบน อ่า บนอะไรคะ บนหน้าแป้งนี้ หน้าแผ่นแป้งนี้ I ask if I can help ฉันถามว่าฉันช่วยอะไรแม่ได้บ้าง and she lets me sprinkle on the dried herbs นะคะ from the tiny jars นะแม่บอกว่าให้เหยาะนะ ให้โรย หรือเหยาะเหยาะอะไร เหยาะสมุนไพรนะคะที่เป็นยังไงคะ ที่แห้งแล้วนะคะอ่าที่แห้งแล้วนะคะ และจากอะไรคะ จาก จากเหยือกจากขวด ให้นำเอาขวดสมุนไพรเล็กๆเนี้ยมาเหยาะลงเป็นผงนะคะ บนหน้าพิซซ่า This job this ขยาย job นะคะ ว่างานไหนงานนี้งานที่งานรับการเหยาะของเครื่องเทศบนหน้าแผ่นพิซซ่านี้สนุกมากเลย It's fun นะ fun ตัวนี้ถือเป็น adjective ด้วยนะคะอ่าแปลว่าสนุกสนานงานนี้สนุกมาก Finally ท้ายที่สุด we add some gooey mozzarella อืมคำว่า some ถือเป็น ถือเป็นอะไรคะ ถือเป็น adjective คำคุณศัพท์มาขยายว่าอ่าชีสที่เหนียวหนึบนะคะ บ้างนะ เราใส่ชีสที่เหนียวลงไปบ้าง My mom sliced the pizza into the hot oven หลังจากที่ใส่ชีสเสร็จแล้ว แม่ก็เลื่อนถาดพิซซ่าเข้าไปในตู้อบใช่ไหมคะอ่าที่เป็นไงเอ่ย ที่ฮีทไว้แล้วเนาะคือที่ร้อนอยู่แล้วนะคะ I can't wait to eat it ฉันแทบจะรอกินพิซซ่านี้ไม่ไหวเลยทีเดียว อดใจแทบไม่ไหวเลยทีเดียวนะคะ ไม่ทราบว่าได้คำตอบตรงกันหรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือคำตอบของคำคุณศัพท์คำตอบของแบบฝึกหัด adjective นั่นเองนะคะ ลองให้คะแนนตัวเอง แล้วก็ลองทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ